ประเด็นมันมีอยู่แค่นี้คืออิจฉาตาร้อนมีพระบางรูปครับซึ่งผมรู้นะว่าเป็นใคร มีการทำลายเพื่อไม่ให้ท่านนี่นะครับ เพื่อถอดถอนท่านออกจากการเป็นรักษาการและไม่ให้เป็นเจ้าอาวาสมีอยู่แค่นี้แหละครับประเด็นมันมีอยู่แค่นี้คืออิจฉาตาร้อนมีพระบางรูปครับซึ่งผมรู้นะว่าเป็นใครนะครับว่ามีอยู่เบื้องหลังในการทำลายนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมอบ ทำหนังสือถึงท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดินะครับแล้วก็เพื่อแจ้งความร้องทุกข์กับ พระฆราวาสเณรครูในโรงเรียนนะครับทั้งหมด 44 คนเป็นประวัติการ รักษาการแทนเจ้าอาวาส วัดกุศลสมาครมาแจ้งความดำเนินคดี กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร รวมถึงฆราวาสและก็ครูนะครับ ทั้งหมดรวม 44 คน ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานบิณฑบาตนะครับ โดยบุคคลเหล่านี้ครับได้มีหนังสือไปถึงเจ้าคณะหนใหญ่อนัมนิกายผู้ช่วยเจ้าคณะ ฝ่ายอนัมนิกายรองเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายผู้ช่วยเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายขวาอนัมนิกายและรองปลัดขวาอนัมนิกายกล่าวหาว่าท่านนี่นะครับ เป็นพระที่รู้แก่อำนาจใช้วาจาดูถูกเหยียดหยามพระภิกษุสามเณรนำสิ่ง วัตถุมงคลซึ่งพระเจ้าสามพระองค์แม่กวนอิมอัฐิของบูรพาจารย์เนี่ยออกจากใต้ฐานแล้วก็เทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยที่อยู่รอบโบสถ์เนี่ยเอาไป ไว้แล้วก็สิงโตทั้งหลายสิงโตสองตัวเป็นหินเนี่ยเอาไปออกไปซึ่งผมก็ได้กราบเรียนกับผู้สื่อมวลชนแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราได้นำไปคืนเจ้าของ แล้วอยากจะบอกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับพวกคุณอย่าหลับหูหลับตานะไปดูโรงเรียนกันบ้าง นะครับกุศลวิทยาอะไรอ่ะมันสะอาดสะอ้านไหม มันดูดีไหม อย่าหลับตา นะครับโดยเฉพาะผู้รับผิดชอบในโรงเรียนด้วยให้ดูซะด้วยให้ทำให้มันสะอาดแล้วผมจะล้างให้ดู แล้วอยากจะบอกว่า เวลาทำอะไรเนี่ยครับบอกกล่าวรักษาการหน่อย คุณจะขึ้นป้ายขึ้นอะไรเนี่ยคุณก็ไม่บอกเลยคุณจะวิสาสะคุณก็ทำเลย ทำอะไรไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตาไม่ได้นะครับฝากบอกถึงเจ้าคณะผู้ปกครองด้วย มูลนิธิทนายกองทัพมาเพื่อ ให้นิกายของท่าน สะอาด ไม่ได้ทำลายครับพวกอลัชชีทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องจำกัด